เดี๋ยวจะให้ผู้ใช้งานจริงมาสาธิตนะคะ มารีวิวสายจูงแบบสายเดียวจบแบบนี้นะคะ ก็มานี่แล้วใส่เข้าไปแบบนี้เอาเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ดึงแบบนี้ค่ะ นี่เลย เส้นเดียวจบนะคะ แบบนี้เลย นี่เลยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทำเป็นบ่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตุ๊บ ตุ๊บ นี่ค่ะ คล้องเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่จูงได้เลย เดิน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 ไปเดินไป ไปเดินไป เดินไปเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนเดินมาทางนี้หยุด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 นั่งลง นั่งลงก่อนเร็วๆนั่งนั่งเก่งมากขอมือกันเก่งมากอีกข้างนึง ข้างนึงเก่งมากนี่ขยับมาอีกหน่อยขยับมาอีกหน่อย นี่เลยรีวิวจากน้องต้มคนเก่งนะคะ ขยายออกแบบนี้นะคะ ขยายออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เข้าไปแบบนี้นี่เลยแบบนี้ค่ะ กระชับค่ะ ไม่ลื่นไหลนะ กระชับเลยนี่เลย ชับเลยค่ะ แบบนี้เลย